คือบ่มีหมู่เห็ดละโงกดอก โอ้ย หัก โอ้ย นั่นเด้ เห็ดอะไรเรา
เห็ดแดง
ดูนะครับว่ามันจะมีอีกไหมนะฮะ ไข่อยู่เฮ้ย เอ๊ะ แต่ปีนี้ทำไมเห็ดมันดอกน้อยแท้ ทุกปีดอกใหญ่เด้ นะครับเนาะ มาจะไปยังสี่เนาะแม่ มาจะไปยังสี่ เออ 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 โอ้ย ย่างหากินเลยคืองัวเนาะ มานะครับนะ มาดูกันนะครับ วันนี้ว่าเราจะได้เจอเป็นหมู่ไหมครับ เราเข้ามาถึงป่าละโงกแล้วนะครับ เฮาก็ลงเอาไว้เถอะ เฮาก็บ่ขึ้นเมืองเทิงก่อน ลงมันสิลงไป มันสิลงไปหน้าน้ำเอาเด้นี่ หึ เฮาข้ามไปพุ้นบ่ ป่าดงดีป่านี่เขาว่าข้ามไปหามันมีอีกโหนกหนึ่งแม่นติ หึ น้อยแหล่วิทย์เนี่ยไป เฮ้ย มา คนมา ยังแต่ดอกแก่ๆแท้เนาะ เราจะเอาแต่ดอกนะครับ เราจะตัดขาไว้ให้เกิดเป็นเชื้อเนี่ย เห็ดในปีต่อไปนะครับ นะครับ มานำกันสองสามคน ต่างคนก็ต่างหานะพี่น้อง หากินนะครับ ยุคโควิด บ่เป็นตาซื้อก็บ่ซื้อเด้อพี่น้อง พอหาได้ก็หานะครับ กินไป ซื้อหลายก็บ่มี ทรัพย์สินเงินทองหายากนะครับ รัฐบาลแจกก็พอแต่ได้ซื้อเลข โอ้ แม่น พอแต่ได้ซื้อปลาทูเนาะครับเนาะ ซื้อน้ำปลาปลาแดกเนาะ แนวไปเมียกกับน้ำปลากับปลาแดก เฮาหาเอาพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หา อนาคตเฮาสิขี้คร้านพี่น้อง สิหากินบ่เป็น ลูกเต้าเหล่าหลานซุมื้อนี้ขี้คร้านแล้ว พ่อแม่บ่จับใส่ปากให้บ่ได้กินนะพี่น้อง เฮ้ย แม่ ตัวอะไรนั่น น่าขี้เดียดจัง ยางก็เยอะ 15 นาทีต่อไปวางอยู่จาน แม่ ตัวอะไรนี่ อุ้ย เนื้อนุ่มดีนะแม่ อร่อยจัง ว่า โอ้ อีห่าก็ตัวเป็นยางเมื่อกี้นี่เด้ แม่แซ่บจังนะแม่แซ่บจัง เบิ่งเพิ่นเอาพี่น้องเพิ่นเห็นเห็ดละโงกครับ โอ้ย เอา ส้มเอาเฒ่าส้มเอา ทางหลังเจ้าเลยเฮ็ดหยังนั่น ใบกิกฮะ นี่แหละพี่น้อง ตาไผตามัน มันม่วนจังซี่ล่ะ หาอยู่หากินอะ เฮาก็หาไป ทั้งม่วนทั้งเมื่อย ออกไปแดงแง่ไปนำ อ๋อ คันสิว่าเห็ดไผเห็ดมันติเนาะ